การรับหนังสือราชการ คือหนังสือที่ได้รับมาจากภายนอก ขั้นตอนการรับหนังสือให้ปฏิบัติดังนี้ ประทับตรารับหนังสือที่มุมบนขวาของหนังสือ โดยกรอกรายละเอียดดังนี้ เลขรับ ให้ลงเลขรับตามเลขที่รับในทะเบียน วันที่ ให้ลงวันเดือนปีที่รับหนังสือ เวลา ให้ลงเวลาที่รับหนังสือ ลงทะเบียนหนังสือรับในทะเบียนหนังสือรับ โดยกรอกรายละเอียดดังนี้ ลงวันเดือนปีที่ลงหนังสือ ลงเลขลำดับของทะเบียนหนังสือ เรียงลำดับติดต่อกันตลอดปีปฏิทิน เลขทะเบียนของหนังสือรับจะต้องตรงกับเลขในตรารับหนังสือ ลงเลขที่หนังสือที่รับเข้ามา ลงวันที่ของหนังสือที่รับเข้ามา ลงตำแหน่งของเจ้าของหนังสือ ชื่อราชการหรือชื่อบุคคล ในกรณีที่ไม่มีตำแหน่ง ลงตำแหน่งของผู้ที่หนังสือนั้นมีถึง ลงชื่อเรื่องของหนังสือในกรณีที่ไม่มีชื่อเรื่องให้สรุปย่อเรื่อง เขียนบันทึกการปฏิบัติเกี่ยวกับหนังสือนั้น เขียนหมายเหตุ วงเล็บถ้ามี
การส่งหนังสือ คือหนังสือที่ส่งออกไปภายนอก ขั้นตอนการส่งหนังสือให้ปฏิบัติดังนี้ ให้เจ้าของเรื่องตรวจสอบความเรียบร้อยของหนังสือ รวมทั้งสิ่งที่จะส่งไปด้วยให้ครบถ้วน แล้วส่งเรื่องให้เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานสารบรรณกลางเพื่อส่งออก เมื่อเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานสารบรรณกลางได้รับเรื่องแล้วให้ปฏิบัติดังนี้ ลงทะเบียนส่งหนังสือในทะเบียนหนังสือส่ง โดยกรอกรายละเอียดดังนี้ ลงวันเดือนปีที่ลงทะเบียน ลงเลขลำดับของทะเบียนหนังสือส่ง เรียงลำดับติดต่อกันไปตลอดปีปฏิทิน ลงรหัสตัวพยัญชนะและเลขประจำของส่วนราชการเจ้าของเรื่องในหนังสือที่จะส่งออก ถ้าไม่มีที่ดังกล่าวช่องนี้จะว่าง ลงวันเดือนปีที่จะส่งหนังสือออก ลงตำแหน่งเจ้าของหนังสือหรือชื่อส่วนราชการ หรือชื่อบุคคลในกรณีที่ไม่มีตำแหน่ง ลงชื่อเรื่องของหนังสือในกรณีที่ไม่มีชื่อเรื่อง ให้ลงเป็นสรุปเรื่องย่อ บันทึกการปฏิบัติเกี่ยวกับหนังสือฉบับนั้น ลงหมายเหตุถ้ามี ลงเลขที่และวันเดือนปีในหนังสือที่จะส่งออก ทั้งในต้นฉบับและสำเนาคู่ฉบับ ให้ตรงกับเลขทะเบียนส่ง หลังจากนั้นเป็นการนำหนังสือใส่ซอง โดยการพับหนังสือจากด้านล่างขึ้นมาเกือบถึงด้านบนของหนังสือ และพับจากด้านบนลงมาให้ประชิดขอบที่พับ หลังจากนั้นนำหนังสือใส่ซอง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
บทเบ็ดเตล็ด ข้อ 50 เพื่อให้การรับและส่งหนังสือดำเนินไปด้วยความสะดวกเรียบร้อยและรวดเร็ว ส่วนข้าราชการจะกำหนดหน้าที่ของผู้ปฏิบัติตลอดจนแนวทางปฏิบัตินั้นไว้ด้วยก็ได้ ส่วนข้าราชการใดเห็นสมควรจะจัดให้มีบัตรตรวจค้นสำหรับหนังสือรับและหนังสือส่ง เพื่อความสะดวกในการค้นหาก็ได้ ข้อ 51 บัตรตรวจค้น ให้จัดตามแบบที่ 18 ท้ายระเบียบ โดยกรอกรายละเอียดดังนี้ 1. เรื่อง รหัส ให้ลงเรื่อง และรหัสตามหมวดหมู่ของหนังสือ 2. เลขทะเบียนรับ ให้ลงเลขทะเบียนตามที่ปรากฏในทะเบียนหนังสือรับ 3. ที่ให้ลงเลขที่ของหนังสือ 4. ลงวันที่ ให้ลงวันเดือนปีของหนังสือ 5. รายการ ให้ลงเรื่องย่อของหนังสือเพื่อให้ทราบว่าหนังสือนั้นมาจากที่ใด เรื่องอะไร และ 6. การปฏิบัติให้บันทึกการปฏิบัติเกี่ยวกับหนังสือนั้น เพื่อให้ทราบว่าส่งไปที่ใด เมื่อใด
ข้อเสนอแนะเพื่อการปรับปรุงระเบียบ การรับและส่งหนังสือทุกครั้ง ควรที่จะบรรจุใส่ซองที่สามารถป้องกันการเสียหายหรือชำรุดระหว่างการขนส่งได้ หนังสือที่ไม่มีความสำคัญมากนัก แต่ก็ควรที่จะบรรจุใส่ซองเพื่อป้องกันการเสียหายและชำรุดระหว่างขนส่งด้วย การส่งหนังสือที่เป็นการส่งโดยทางไปรษณีย์ เมื่อส่งหนังสือให้ผู้รับแล้ว ผู้ส่งก็ควรต้องให้ผู้รับลงชื่อรับในสมุดส่งหนังสือหรือใบรับด้วย